ค่ะหลังจากที่มีประเด็นเรื่องของการรื้อถอนศาลฎีกานะคะที่มีประเด็นในโลกโซเชียลออนไลน์นะคะถึงความ ไม่เหมาะสมเพราะว่าเป็นโบราณสถานนะคะล่าสุดก็ทำให้ทางกรมศิลปากรนั้นเสนอขึ้นทะเบียนโบราณสถาน 6,000 แห่งทั่วประเทศนะคะเพราะว่ากลัวว่าจะถูกทำลายเพิ่มมากขึ้นไปโดยทางคุณสหวัฒน์แน่นหนานะคะอธิบดีกรมศิลปากรบอกถึงงานนะคะที่กรมศิลปากรจะต้องเร่งทำอย่างเร่งด่วนในปี 2556 นี้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการซ่อมบูรณะโบราณสถานจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เมื่อปี 2554 ทั้งหมด 307 แห่งค่ะ ตอนนี้ก็บูรณะเสร็จไปแล้ว 176 แห่งยังเหลืออีก 131 แห่งนะคะ อยู่ระหว่างการดำเนินงาน และบางแห่งก็อยู่ระหว่างบูรณะไปพบหลักฐานโบราณวัตถุใหม่ๆอีกนะคะ ก็ต้องปรับสัญญาการบูรณะใหม่ แต่คาดว่าไม่เกินเดือนมีนาคมนี้ก็จะแล้วเสร็จทั้งหมดแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการเร่งขึ้นทะเบียนโบราณสถานนะคะขณะนี้ก็มีโบราณสถานทั่วประเทศประมาณ 8,000 แห่ง ขึ้นทะเบียนคุ้มครองไว้ 2,000 แห่งนะคะ เหลืออีก 6,000 กว่าแห่งอยู่ระหว่างดำเนินการ ก็สามารถประกาศขึ้นทะเบียนได้เพียงปีละ 100 ถึง 150 เท่านั้นนะคะทำให้โบราณสถานหลายแห่งถูกทำลาย เบื้องต้นนะคะทางอธิบดีกรมศิลปากรบอกว่าจะเสนอให้มีการขึ้นบัญชีรายชื่อเป็นโบราณสถานไว้ก่อน โดยให้ถือว่าเป็นโบราณสถานแล้ว และอยู่ระหว่างดำเนินการขึ้นทะเบียนประกาศลงในราชกิจจานุเบกษา เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงคุณค่า หากจะมีการบูรณะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ต้องแจ้งต่อกรมศิลปากรเพื่อไม่ให้มีปัญหาเหมือนอย่างกรณีของการรื้อถอนอาคารศาลฎีกาค่ะนอกจากนี้ก็จะไปเป็นเรื่องของการพัฒนาพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะคะให้มีชีวิตตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งทางอธิบดีเองได้สั่งการให้พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครนะคะเร่งปรับปรุงนิทรรศการส่วนหน้าให้น่าสนใจรวมไปถึงพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดน่านด้วยค่ะ ที่มีประชาชนนะคะ เข้าไปเที่ยวชมกัน แล้วก็สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินส่งเยี่ยมชมบ่อยครั้งค่ะงานอื่นๆนะคะก็จะเป็นเรื่องของการเร่งประชาสัมพันธ์ให้หน่วยงานราชการรับทราบภารกิจหรือว่าการจัดทำคู่มือองค์ความรู้ มอบหมายให้ทุกสำนักจัดทำหนังสือคู่มือมาตรฐานงานทุกด้านที่รับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นงานช่าง การบูรณะโบราณคดีดนตรีเหมือนเป็นองค์ความรู้เผยแพร่ให้มากที่สุดนะคะรวมไปถึงการจัดทำแผนงานช่างงานศิลปะต่างๆไปสู่สินค้าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ก็เป็นการต่อยอดนะคะเป็นสินค้าทางวัฒนธรรมได้ขึ้นไปอีกด้วยค่ะรวมไปถึงการเปิดพื้นที่การแสดงดนตรีนาฏศิลป์ให้ประชาชนและเด็กเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมนะคะซึ่งก็ทางกรมศิลปากรได้รับงบประมาณทั้งสิ้น 1,713 ล้านบาทต่อการดำเนินงานนะคะที่จะต้องทำอย่างเร่งด่วนในปี 2556 นี้ค่ะ มาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของ ปัญหาของประชาชนในพื้นที่ เทศบาลบางจักนะคะที่นั่นก่อนหน้านี้มีข่าวว่าดินนะคะริมแม่น้ำ ได้ทรุดตัวลงไปแม่น้ำน้อยค่ะที่จังหวัดอ่างทองก็เลยทำให้บ้านเรือนของประชาชนนั้นทรุดตัวลงไป 2-3 หลังนะคะล่าสุดค่ะได้ ลงไปตรวจสอบแล้วนะคะทั้งผู้สื่อข่าวแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปพบนะคะพื้นที่ที่ดินยุบตัวแล้วก็แยกออกจากกันค่ะบริเวณ บ้านของนางอารมณ์เจริญฉ่ำนะคะเลขที่ 5 หมู่ 1 ตำบลบางจักอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองบริเวณนั้นค่ะชายบ้านดินนั้นได้แยก ตัวออกนะคะพร้อมพื้นดินก็ยุบตัวไปประมาณ 30 เซนติเมตรเป็นทางยาวตลอดแนวรวมทั้งบ้านของนางสาวฝันตาเจริญฉ่ำนะคะอายุ 49 ปีอยู่บ้านเลขที่ 4 หมู่ 1 ตำบลบางจักนะคะก็ใกล้เคียงกันบ้านเนี่ย ยุบตัวลงไปแล้วก็แยกตัวออกจากกันบริเวณห้องน้ำห้องครัวทรุดตัวลงไปเข้าไปใช้งานไม่ได้นะคะและอีกหลังหนึ่งค่ะบ้านของนายสมภพเจริญฉ่ำนะคะอยู่ใกล้เคียงกันอีกค่ะเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกสูงบริเวณใต้ถุนบ้านมีรอยแตกแยกออกจากกันประมาณ 4 นิ้วเป็นทางยาวนะคะทั้งหมดทรุดตัว 3 หลังสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตอนนี้นะคะทาง ประชาชนได้วิงวอนไปถึงหน่วยงานราชการนะคะให้ช่วยลงไปช่วยเหลือโดยด่วนที่สุดค่ะเพราะว่าดินนั้นยุบตัวอยู่ตลอดเวลานะคะวันวันหนึ่งก็ยุบตัวลงไปนะคะก็ไม่รู้ว่าบ้านจะพังเมื่อไหร่นี่ชาวบ้านก็ชี้ให้ดูนะคะรอยแยกของพื้นดินทางนางอารมณ์ค่ะบอกว่าตอนนี้ต้องนอนผวาทั้งคืนนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาได้ยินเสียงดินลั่นเสียงดังมากพร้อมกับเสียงกระเบื้องหลังคาบ้านก็ร่วงลงมากระจายเลยนะคะโดยเสียงดินลั่นแยกเป็นทางยาวทำให้พื้นดินยุบตัวลงไปบ้านก็สะเทือนเหมือนจะพังลงนะคะพอตื่นลงมาดูตอนเช้าถึงกับนอนไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าดินยุบตัวลง1 เมตรกว่าๆนะคะจากเดิม 30 เซนติเมตรเท่านั้นแล้วก็แยกออกจากกันเป็นทางยาว 200 เมตรอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละนะคะ ทางนางอารมณ์บอกเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าพอเดินมาดูก็ยุบตัวลงไปในขณะที่คุณอารมณ์เนี่ยเดินมาดูด้วยนะคะ ทำให้ต้องเรียกให้คนมาช่วยเหมือนว่าดินด้านล่างนะไม่มีอยู่แล้วค่ะแถบบ้านของนางสาวฝันตาอีกคนนึงก็พังลงมานะคะตอนนี้ต้องย้ายข้าวของออกไป ก็เป็นช่วงที่เดือดร้อนอย่างหนักนะคะหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องก็มาดูแต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรนะคะในขณะนี้ดินก็ยุบตัวหนักบ้านก็พังลงไม่รู้เมื่อไหร่นะคะจะไปทั้งหลังอันนี้ก็เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านนะคะ ก็มีให้เห็นอย่างต่อเนื่องค่ะบ้านของประชาชนที่ทรุดตัวลงไปนะคะริมน้ำน่ากลัวมากๆนะคะ นอกจากอ่างทองก็ยังมีอยุธยาอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่มีข่าวเข้ามาอย่างต่อเนื่องเนืองๆนะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของการบุกรุกที่ป่าชายเลนที่จังหวัดภูเก็ตค่ะก่อนหน้านี้เราก็จะได้เห็นกรมทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านอธิบดีคนเก่านะคะได้ลงไปในพื้นที่แล้วก็ไปตรวจสอบการรุกที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถอันนี้มาอีกแล้วค่ะเป็นการบุกรุกที่ป่าชายเลนคลองมุดงนะคะจังหวัดภูเก็ตชาวบ้านเขาได้ร้องเรียนมา เพราะว่าทราบว่ามีผู้มีอิทธิพลและข้าราชการมีส่วนพัวพันนะคะมีการ ขายพื้นที่ด้วยค่ะขายห้องละ 100,000 บาทด้วยกันนะคะ ชาวบ้านในนามของชุมชนคลองมุดงตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะได้ทำหนังสือร้องเรียนถึงนายไมตรีอินทุสุดค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะว่าพื้นที่ป่าชายเลนคลองมุดงฝั่งสุดซอยเจ้าฟ้า3หรือซอยทรงคุณนะคะหมู่ที่1ตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต กำลังถูกบุกรุกเป็นพื้นที่ประมาณ 70-100 ไร่ค่ะโดยผู้บุกรุกจะนำไปแบ่งขายในราคาห้องละประมาณ 100,000 บาทซึ่งจะมีการใช้รถแบ็คโฮเข้าปรับพื้นที่ในช่วงกลางคืนและจะมีการบรรทุกรถแบ็คโฮเข้าพื้นที่ในช่วงเวลา 15 นาฬิกาของทุกวัน มีการระบุชื่อเจ้าของรถแบ็คโฮกลุ่มผู้บุกรุกแล้วก็ข้าราชการฝ่ายปกครองรายหนึ่งด้วยนะคะ ทางรองผู้ว่า พอทราบข่าวนะคะได้รับมอบหมาย ก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะทางรองสมเกียรติสังขาวสุทธิรักษ์นะคะลงพื้นที่พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 23 ภูเก็ตฝ่ายปกครองจังหวัดภูเก็ตศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดภูเก็ตนะคะก็ลงพื้นที่ไปนอกจากนี้ก็ยังมีกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ด้วยค่ะการตรวจสอบในเบื้องต้นนะคะรถแบ็คโฮเข้าปรับพื้นที่ พบว่าเป็นพื้นที่ป่าชายเลนจริงแล้วก็มีสภาพน้ำทะเลท่วมถึงนะคะนี่ก็เป็น ภาพพื้นที่นะคะก็เป็นการยืนยันละค่ะว่าเป็นป่าชายเลนจริงๆมีต้นโกงกางนะคะอย่างที่เราเห็นแล้วก็ระบบนิเวศวิทยาที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวแต่การบุกรุกนั้น ไม่น่าจะถึง 70-100 ไร่ตามที่มีการร้องเรียนนะคะซึ่งทางรองผู้ว่าสมเกียรติเองนะคะได้มอบหมายให้หน่วยงานที่รับผิดชอบตรวจสอบแนวเขตที่ชัดเจนอีกครั้งแล้วหลังจากนั้นก็มีการประชุมร่วมกันหลายหน่วยงานที่รับผิดชอบและเกี่ยวข้องค่ะ มีการกำหนด แนวทางการแก้ปัญหาการบุกรุกในพื้นที่นะคะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกก็คือผู้ที่บุกรุกเดิมนะคะเพราะว่ามีประชาชนเข้ามาปลูกสร้างที่อยู่อาศัยมาเป็นเวลานานแล้วค่ะรวม 30-40 ปีแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ที่บุกรุกใหม่นะคะได้มอบหมายให้หัวหน้าสถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 23 ภูเก็ตเป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินการตรวจสอบแนวเขตแล้วก็มีการส่งชุดเฝ้าระวังป้องกันการบุกรุกเพิ่มเติมหากพบการทำผิดก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายทันทีนะคะ นอกจากนี้ให้เจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตเข้ามาตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำที่สาธารณะทั้งร้านอาหารและบ้านเรือนนะคะให้เป็นไปตามระเบียบของกรมเจ้าท่ามิฉะนั้นก็จะเป็นการดำเนินการแบบ2มาตรฐานนะคะ ทางรองผู้ว่าสมเกียรตินะคะยังบอกด้วยว่าในส่วนของราชการที่มีการระบุว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนั้นตอนนี้สั่งการให้ทางหน่วยงานต้นสังกัดทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วค่ะส่วนกรณีที่มีข้อมูลว่าพื้นที่ดังกล่าวเคยมีการฟ้องร้องดำเนินคดีในชั้นศาลเมื่อปี 2549 และมีการระบุว่าพื้นที่บางส่วนมีโฉนดนั้นเรื่องนี้จะได้สั่งการให้ทางสำนักงานที่ดินภูเก็ตเข้าไปตรวจสอบความชัดเจนหากพบว่าพื้นที่ใดอยู่นอกแนวเขตโฉนดและเป็นที่ดินของรัฐก็ให้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ สำหรับพื้นที่ป่าชายเลนคลองมุดงนั้นนะคะส่วนหนึ่งก็อยู่ในพื้นที่ตำบลวิชิน อำเภอเมืองภูเก็ตค่ะซึ่งก็มีปัญหาการบุกรุกและถึงขั้นออกโฉนดในพื้นที่ป่าชายเลนไปแล้วนะคะส่วนที่มีการร้องเรียน อันนี้นะคะเป็นพื้นที่ของหมู่1ตำบลฉลองอำเภอเมืองภูเก็ตมีเนื้อที่ประมาณ 160-170 ไร่ค่ะปัจจุบันก็มีการบุกรุกสร้างที่อยู่อาศัยแล้วก็ร้านอาหารรวมไปถึงอื่นๆด้วยนะคะประมาณ 50% ของพื้นที่แล้วค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เป็นควันหลงในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่การเดินทางไปไหนมาไหนนะคะเรื่องของการเก็บสถิติ 7 วันอันตรายสำหรับผู้ที่เมาแล้วขับนะคะที่เจ้าหน้าที่เขาได้มีการตั้งด่านตรวจเข้มนั้นก็มีการ เปิดเผยตัวเลขออกมานะคะจากทางคุณรื่นวดีสุวรรณมงคลอธิบดีกรมคุมประพฤตินะคะบอกถึงสถิติเมาแล้วขับในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ระหว่างวันที่ 27 ธันวาคม 2555 ถึง 2 มกราคม 2556 ค่ะ มีคดีทั่วประเทศเนี่ยนะคะที่ศาลมีคำสั่งให้คุมประพฤติแล้ว รวมทั้งสิ้นเกือบ 5,000 เลยทีเดียว 4,956 คดีค่ะ แยกเป็นคดีเมาแล้วขับ 4,635 คดี คดีขับรถโดยประมาท 16 คดี และคดีอื่นๆ อย่างเช่น ขับรถขณะเสพยาเสพติดเนี่ย 305 คดีค่ะ ในปีนี้ถือว่าคดีเมาแล้วขับนั้นมีจำนวนเพิ่มขึ้นนะคะจากปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 3,768 คดีก็เพิ่มขึ้นเกือบพันละค่ะ 867 คดีนะคะ คิดเป็น 20.63% ในจำนวนนี้นะคะเป็นคดีที่อยู่ที่ศาลแขวงพระนครเหนือค่ะ เป็นคดีเมาแล้วขับของกลุ่มนักดื่มหน้าใหม่นะคะ แล้วก็พบการกระทำความผิดซ้ำของกลุ่มนักดื่มหน้าเดิมเนี่ยเพียง 1% เท่านั้น ส่วนใหญ่เป็นนักดื่มหน้าใหม่นะคะ สาเหตุที่ทำให้มีนักดื่มถูกคุมประพฤติมากขึ้น เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการคุมเข้มนะคะในการตรวจจับมากขึ้น พอมาดูรายจังหวัดนะคะของศาลแขวงพระนครเหนือเนี่ย เป็นกรุงเทพมหานครเป็นแชมป์เลยนะคะ 398 คดี มหาสารคามนะคะพื้นที่อื่น 289 คดี และสุรินทร์ 243 คดีค่ะ ซึ่งสำนักงานคุมประพฤตินะคะที่มีคดีการกระทำผิดดื่มแล้วค่ะ